นักศึกษาวปอรุ่นที่ หกสิบเจ็ด เข้ารับฟังการบรรยายในหัวข้อ การเมืองการปกครอง และสถาบันการเมืองไทยในบริบทโลก โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บวรศักดิ์อุวรรณโณ อดีตเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งการบรรยายในครั้งนี้ นักศึกษาวปอรุ่นที่ หกสิบเจ็ด เข้ารับฟังกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อนำความรู้ในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตต่อไป
ถ้าดูประชาธิปไตยโลกเร็วๆสั้นๆเนี่ยก็ประชาธิปไตยโลกการเมืองการปกครองโลกในยุคใหม่เนี่ยระยะที่หนึ่งคือคลื่นลูกแรกเริ่มตั้งแต่มีการประกาศเอกราชอเมริกาจัดทำรัฐธรรมนูญแล้วมาปฏิวัติใหญ่ในฝรั่งเศสเกิดระบอบประชาธิปไตยขึ้นทางการเมืองเกิดระบบปัจเจกชนนิยมทางสังคมแล้วเกิดระบบเสรีนิยมทางเศรษฐกิจประชาธิปไตยในเวลานั้นถือว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดแต่ไม่ใช่ประชาธิปไตยเหมือนในเวลานี้มันเป็นประชาธิปไตยจำกัดเพราะคนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นต้องจ่ายภาษีเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยยุคนั้นก็จะเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยคนชั้นกลางจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วต่อด้วยสงครามโลกครั้งที่สองช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งต่อสงครามโลกครั้งที่สองประเทศประชาธิปไตยนั้นเกิดการถดถอยในโลกเหลือสิบสองประเทศเกิดเผด็จการชาตินิยมขึ้นมาในเวลานั้นบ้านเมืองของเราก็อยู่ในสมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ดรัชกาลที่หกท่านส่งคนไปรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทั้งทั้งที่เราไม่มีความเกี่ยวข้องเลย เป็น พระราชวิเทโสบายเพื่อจะเอาประเทศไทยออกจากสิทธิสภาพนอกอาณาเขตเพราะว่าฝรั่งมาทำสิทธิสภาพนอกอาณาเขตสิบสามประเทศกับไทยโดยสัญญาบาวริงเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยก็ถดถอยเหลือสิบสองประเทศจนกระทั่งคลื่นลูกที่สองมันมาเกิดขึ้นหลังสงครามโลกหลังสงครามโลกเนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญที่ท่านคงจะทราบแล้วนะว่าอเมริกาและสัมพันธมิตรรบชนะเยอรมันรบชนะญี่ปุ่นแล้วก็เกิดในทางเศรษฐกิจนะเป็นเป็นความเปลี่ยนแปลงสำคัญเพราะว่ามีการก่อตั้งองค์กรที่ผมเรียกว่าองค์กรโลกบาลจัดระเบียบเศรษฐกิจใหม่ของโลกการพัฒนาของประชาธิปไตยโลกมันทำให้เกิดปรัชญาขึ้นมาสามกระแสที่จะเอาชนะทุนนิยมสามานกระแสที่หนึ่งคือสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ทางเลือกที่สองคือสังคมชาตินิยมต้องการช่วยคนจนช่วยผู้ใช้แรงงานเหมือนกันแต่ว่ามันใช้วิธีต่างกันจากคอมมิวนิสต์แต่หาสาเหตุแล้วก็บอกว่าคนที่ทำให้เศรษฐกิจเจ๊งก็คือยิวก็ฆ่ายิวกันเป็นล้านล้านแต่ว่ากระแสที่สองเนี่ยมันถูกลบไปจากโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะมันแพ้สงครามพอ แพ้สงครามโลกครั้งที่สองอเมริกาชนะอเมริกาเรียกประชุมนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกที่เมืองเบรตตันวูดเกิดเป็นเบรตตันวูด Consensus เมืองเบรตตันวูดเนี่ยสำคัญมากเพราะมันตั้งองค์กรโลกบาลสามองค์กรที่มีผลมาจนถึงทุกวันนี้คือ ไอ เอ็ม เอฟ World Bank แล้วก็ แกต แล้วสามองค์กรนี้เท่านั้นจากประเทศที่มีอยู่ห้าสิบประเทศในปลายสงครามโลกครั้งที่สองกลายมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศวันนี้ที่เป็นสมาชิกสหประชาชาติทุกประเทศไม่ไปสู่คอมมิวนิสต์แต่เข้ามาสู่ระบบของตะวันตกไม่ใช่เพราะอำนาจทางอาวุธแต่เพราะแรงจูงใจทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นประเทศเกิดใหม่หลังสงครามโลกเนี่ยมันก็เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเข้าสู่การเมืองแบบประชาธิปไตยเพราะตะวันตกเขาไม่ให้กู้ประเทศเผด็จการถ้ามาดูประชาธิปไตยไทยสิบยุคอาทิตย์อัสดงนี่มันเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่หกแล้วล่ะสมัยรัชกาลที่ห้ามีเจ้านายและขุนนางเวลานั้นยังไม่มีคำว่ารัฐสภายังไม่มีคำว่ารัฐธรรมนูญพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านมี พระบรมราชาธิบายแถลงการแก้ไขการปกครองแผ่นดินว่าต้องแก้ไขการปกครองโดยการปฏิรูปคือเปลี่ยนจากเวียงวังคังนาเป็นกระทรวงทบวงกรมจนกระทั่งถึงมาถึงรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดนี่เป็นพระเจ้าแผ่นดินอายุน้อยที่สุดครองราชย์ตอนตอนพระชนมายุสามสิบสองเพราะว่ารัชกาลที่หกไม่มีพระราชทายาทพอยี่สิบสี่มิถุนาปั๊บพญาพหลพลพยุหเสนาพญาทรงสุรเดชพญาฤทธิ์อัคเนเรียกทหารบอกว่ามาซ้อมรบไปรวมกันที่ ลานพระบรมรูปพญาพหลก็ลุกขึ้นบนรถแล้วก็อ่านประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครองหกข้อคำถามก็คือว่าคณะราษฎรจะเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐไหมในปรีดีนะยืนยันว่าเมืองไทยต้องมีกษัตริย์เพราะถ้าไม่มีกษัตริย์ไม่มีใครฟังใครนี่ก็แปลว่าคณะราษฎรไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นสาธารณรัฐแล้วอันนี้ชัดเจนท้ายที่สุดก็เกิดการขัดแย้งโดยเฉพาะโครงการเศรษฐกิจ ฟังท่านผู้นำยุคที่สองจอมพลป.ขึ้นมาผงาดหลังจากพระยาพหลยุติบทบาททางการเมืองแล้วแกก็ใช้ concept ชาตินิยมเปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นไทยจากนั้นแกตั้งสภาวัฒนธรรมแล้วแกก็ออกรัฐนิยมสิบสองฉบับให้คนไทยห้ามนุ่งโจงกระเบนต้องนุ่งกางเกงผู้หญิงให้นุ่งกระโปรงผู้ชายต้องสวมหมวกมาจากรัฐนิยมเนี้ย แล้วแกก็ร่วมกับญี่ปุ่นประกาศสงครามก็เกิดเหตุญี่ปุ่นแพ้สงครามพอญี่ปุ่นแพ้สงครามปั๊บไทยจะเป็นยังไงพอพอแพ้สงครามปั๊บจอมพลป.อยู่ไม่ได้ในปรีดีก็ประกาศให้การประกาศสงครามเป็นโมฆะด้วยเหตุผลสองข้อข้อที่หนึ่งผู้สำเร็จลงนามเพียงสองคนในปรีดีอยู่ข้างนอกไม่ได้ลง ข้อที่สองการประกาศสงครามรัฐธรรมนูญสองสี่เจ็ดห้าบอกว่าต้องเข้าสภารัฐบาลไม่ได้เข้าเสร็จแล้วก็ให้นายทวีบุญยเกียรติขึ้นมาเป็นนายกขั้นกลางสองอาทิตย์ระหว่างนั้นก็เรียกหม่อมเสนีกลับมาหม่อมเสนีก็มาทำจนกระทั่งเมืองไทยไม่เป็นผู้แพ้สงคราม
อาจารย์บวรศักดิ์ได้ฉายภาพให้เห็นถึงพัฒนาการของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับย้อนไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าไล่เลียงมาจนกระทั่งถึงบริบทการเมืองในยุคสมัยใหม่นะครับ
ก็เป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าจริงๆทำให้เรามีมุมมองที่เห็นได้ว่าในเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ทุกเหตุการณ์เนี่ยในแต่ละไทม์ไลน์เนี่ยมันจะมีบริบทที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในการเข้าใจเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจบริบทในในแต่ละช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์แต่ละอันเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลที่ส่งผลให้เกิดกับผลในการปกครองของบ้านเมืองเราที่แตกต่างกัน
การที่จะนำความรู้ไปช่วยประเทศช่วยสถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นมีความสำคัญมาก ผมก็หวังว่านักศึกษาวปอทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีหลักการแล้วนำหลักการที่ถูกต้องนั้นไปก่อให้เกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะกับประชาชนทั่วไปแล้วก็กับสถาบันหลักของชาติคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ